You want อะไร color
มันไม่ได้
ต้องเตียถามให้หน่อยว่าฝีมือการวาดรูปของกามินเนี่ยป้าแตงขอไมค์อันนึง
ไหน
นี่นี่ไมค์อยู่นี่ไมค์อยู่นี่ไมค์อยู่นี่
ระดับไหนใช่ไหม
เฮ้ยผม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 บอกก่อนนะเจ๊วันนั้นนะที่เรานั่งคุยกันอ่ะแล้วคนคนนึกว่ากามินไปปิดไมค์ไม่ใช่นะ
ทำไม
วันนั้นมีหลายคนเข้าใจว่าที่ตอนกามินออกไปบายแล้วไปปิดไมค์ไม่ใช่ไมค์ผมแบตหมดพร้อมกันสี่ตัวจริงๆเพราะว่าไมค์เนี่ยมันมีเวลาของมันคือแค่หกชั่วโมงและเราอ่ะเปิดพร้อมกันสี่ตัวแล้วมันก็ดับพร้อมกันสี่ตัวจริงเพราะว่าตอนนั้นผมยังโวยไอเบสเลยว่าเฮ้ย
อ๋อวันนั้น
그날 저번에 그러니까 가민 빠이빠이하고 마이크가 다 한꺼번에 다 꺼진 적이 있다고 했어요. 그래가지고 다들 마이크 끄러 간 줄 아는데 배터리가 다 나간 거예요. 한꺼번에.
어, 언제 요?
อืม
เมื่อไหร่นะคะพี่แน็ก
เมื่อเมื่อเมื่อไลฟ์ที่ผมนั่งกันนั่งกันยาวๆอ่ะไอ้วันที่
엄청 길게 라 이브 하실
รวมรวมไลน์
จริงๆอ่ะชาลีจะไลฟ์ต่ออีกหก
때
ที่ขายของเยอะ
เจ็ดชั่วโมง
그 물건 많을 때 그 라이브였어요.
어, 그러면 은 사람들이 다 그 잘 안 들렸겠네요??
แต่ว่า อืม
ๆเพื่อนๆก็คิดดูว่าเราไลฟ์มาราธอนเกินหก
ก็
ทุกคนไม่ฟัง
ชั่วโมงอะ แบตหมดอะ
ไม่ไม่ไม่พังคือคือให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูมัน
그냥 배터리가 없어갖 고 다 떨어져 서
มันมันหมดจริงเผื่อใครรู้เพราะว่าตอนนี้เราใช้เป็นกล้อง
한꺼번 에
음,
คือไอชาลีเนี่ยแบตโทรศัพท์ก็หมดสุดท้ายไมค์ก็หมดวันนั้นลำโพงแบตหมดผมยังคือกำลังร้องเพลงได้ feel เลยเพื่อนๆที่บ้านกันเลยเพื่อนบอกอ้าวกูเพิ่งถอดรองเท้าเข้าร้านลืมรองเท้ากันใหญ่เลยมา
เออ ไหนปากกา
อ่ะเดี๋ยวแกะให้ไม่ต้องไปกินมันขนาดนั้นก็พูดถึงว่าเตียลองให้เขาบอกหน่อยว่าฝีมือการวาดรูปของเขาเนี่ยจริงๆขนาดไหนเดี๋ยวเราให้เขาโชว์ดีกว่า
그 리고 실 제
อ่า
เออ
그 그림 그리는 실력이 얼마 정도 되는지.
อืม
저, 제가 그림에 소질이 없거든요.
พอดีกามินไม่มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปเท่าไหร่
ชาลีไม่มีเหมือนกัน
เอ
อ่างั้นนี่มี
찰리도 없 대 요.
มา เอาแบบเรามาวาดหมีแบบน่ารักน่ารักเนาะ
teacher
การมีมันเลอะมือมันเลอะมือแล้วมันเปลืองกระดาษมันเปลืองกระดาษไม่ใช่อะไร
teacher นี่ไง
เออ
กามินมีพรสวรรค์การวาด
อันนี้คือรูป
เออ
รูป
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนตอนเด็กๆต้องผ่านมา
อ่ะโชว์มือให้เขาดูหน่อยพี่เฟรมพี่ซันพี่ซันพี่ซันดูมือหน่อยอ่ะ
ต้องวาดเนาะ
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่จริงจริงจริงไป
โอ้โห
โอ้
ไม่เป็นไร
โห
เดี๋ยวเราเอากระดาษใหม่อืม
โอ้โห
นี่ไง อันนี้ อันนี้อ่ะ
ทุกคน
มามามาจริงๆวาดรูปไม่ได้จริงๆใช่ไหมแบบไม่ไม่ค่อยมีพรสวรรค์ด้านวาดรูปแต่คือเต้นกงเต้นเก่ง
그림 을 그릴 줄
เออ
เดี๋ยวเราอ่ะยังไม่ได้วาดเลยเอามา
ไหนอ่ะดู
อ่ะ
โอ้ยน่ารัก
หอยทากเป็นหอยทากที่สวยมากเดี๋ยวให้พี่ซันดู
พระอาทิตย์
เฮ้ยอย่างนี้วาดเป็นมาวาดปึ๊บปั๊บ่ปึ๊บปั๊บแบบนี้แปลว่าจริงๆวาดได้ยิ่งกว่านี้บอกเลยว่านี่ไม่ใช่นี่คือการแบบวาดลายเส้นของที่แบบออกเร็วๆโดยที่แบบไม่ต้องคิดผมบอกให้เลยว่า
ใช แสดงว่าเป็นคนแบบ ใช่ คือเขามั่นใจนะ
ว่าไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่
โอ๊ย
ถ้าถ้าให้วาดจริงจังแบบเนี้ย
อันนี้บ้าน
ได้อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าถ้าแบบคนวาดไม่เป็นจริงอ่ะไอเบสแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
หน้าต่าง เป็นไงคะ
ไอเบสวาดสวยหน่อยแต่พี่ซันนะพี่ซันนึกออกป่ะคือพี่เจ๊เห็นไหมมันจะลายเส้นมันจะไม่ได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบมั่นใจแบบนี้
มาแล้วว่าแนวตั้งอ่ะ
อืมวาดแนวตั้งอ่ะ TikTok มันต้องแนวตั้ง
เพราะเดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นแนวตั้งเราจะได้โอ้ยน่ารัก
อืมอืม
뭔지 알겠어요, 이거?
อ่าเดี๋ยวรูปนี้
รู้
ถ้า
เผื่อ
ไหมคะว่ารูปอันนี้คืออะไร
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมทายให้อันนี้
ต้นไม้
ไม่ใช่กองไฟ
ใช่
Fire!
Fire and sun and home
เหมือน เหมือนบ้านกูเลยไฟเยอะแป๊บนึงพูดถึงว่าอันนี้หอยทากไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอันนี้หอยทากหอยทาก
เดี๋ยว
그거
สเนล
บอกเขาเลยหอยทาก you know snail
I know.
อ่าหอยทาก
달팽이.
อันนี้หอยทาก
달, no 달팽이.
อันนี้โกดังเก็บของ
<laughs> แล้วก็
아 니, 이거 태양광, 태양광.
Fire
อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
โอ้โหเขาล้ำ
ฮะ
โตโอ้
โอ้โห
เฮ้ย
아니, 이거 태양광.
เฮ้ยผมคิดไม่ถึง
찰 리,찰 리 첫 태양광. 그래서 my, 아, 음, 음,
อ๋อ
อ่ารู้ด้วยชาลีชอบโซลาร์เซลล์เก่งมาก
네. Yes.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีวาดล้ำอ่า
นี่เป็นบ้านรุ่นใหม่ถ้าของเราจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นนกอย่างนี้ขีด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 
เออ ภูเขาภูเขา
약 간 엄 청 모던하게 그리 셨다
ภูเขา หุ่นไล่กา
เอ
고.
อ
가민 simple because 가민 가민 음, 그림 nothing.
ไหนคะ
มีแผ่นโซล่าเซลล์อ่ะ
ไม่ธรรมดาอ้าวมีคนด้วยมีคนมาแล้ว
เออ นี่ อันนี้ใครคะ
คิดไม่ถึงจริงนะเนี่ยผมอ่ะ
My baby.
<laughs> เหมือนเดะ
อืม
My baby. 머리 어 떻게 머리 어떻게 그리지?
เหมือนมาก
อืม
เหมือนสุด
머리 어떻게 그려요?
อยากได้ทรงผมแบบไหนคะ
ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสองคนที่ดูเราอยู่นะตอนนี้คือเหมือนแบบนั่งดูเด็กวาดรูป
ใช่
ช่วงอนุบาลช่วงสอนวาดรูป
ไม่งงที่ว่าแล้วเขาดูอะไร
ใช่ค่ะ เออ
เนี่ยไงลองเอานี่ออกไปดิป้าแตงกับผมไม่มีคนดูหรอก
무서워요. 귀신 같아요.
ตอนนี้น่ากลัวเหมือนผีเลยนะ
<laughs> 가민 baby ghost?
เออเป็นไงล่ะ
ถ้าตัดไอ้รูปคนออกจะดูดีกว่านี้เยอะ
สีสะมันฮะ
ป้าแตงแก้ให้ดูน่ารัก
없으 면
มาลายมาร้อนมา
แก้ให้ดูน่ารัก
것 같은 데
หลอกทำร้ายทำลายชีวิต
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าแตงแก้ให้ดูน่ารักเออไม่ได้ง่ายผมบอกให้
조금 더 귀 엽게 수정해 주시면
คนบอกว่ากระสือบอกไว้ด้วย
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
약 간
กามินยูโนกระสือ
그 가스 기억하세 요?귀신?
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
귀신 알 죠?
그 목 빠지고 내장 같이 빠졌 는 예, 그 거 같대요.
알, 알 죠, 알 죠.
เขาบอกเปิดปลายทางด้วยใครอยากซื้อเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะเผื่อปลายทางกัน
อ๋อเออยังไม่มีปลายทางใช่ไหมคะ
ต้องขอบคุณทุกคนจริงต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นหลอดหนึ่งไอ้แบบเนี้ยมันถ้าพูดถึงสองร้อยกว่าไม่ได้ถูกนะ สำหรับคนที่ว่าถ้าแบบเนี้ยแต่ว่าสำหรับความดีไอไอความที่มันโอเคอะ
แต่แต่ถ้าสมมติว่าสินค้าที่มันมีคุณภาพจริงๆแล้วมันออกแล้วมันแบบ
ใช่
สมุนไพรจริงๆอ่ะสองร้อยกว่าบาทมันก็ไม่ได้ถือว่าแพง
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมอืมอืม
อาจจะไม่ได้ถูกมากแต่ก็ไม่ได้แพง
อ่า
อืม
มาก
เออคือผมติดไงว่าแบบว่าชอบซื้อหลอดแบบสี่ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยแต่คือต้องบอกว่าอันนี้มันดีจริงผมบอกว่าผมผมใช้มาหลายตัวอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะผมดูเพื่อนๆเผื่อแบบทุกคนที่น่ารักอุดหนุนไปลองไปทานเพื่อนจะรู้ว่าเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันคือถ้ามันปวดไอ้แบบที่แบบเวลาออกกำลังกายมันช่วยจริงๆอืม
อืม มันซึมเร็ว มันซึมลึก
อ่ะดูก่อนที่ป้าแตงแก้แก้ลูกไปเมื่อกี้จากที่กระสือกระสือบ้าน
เออ
อ่ะพี่ซันซูมใกล้ๆหน่อยเออ
<laughs> อันนี้น่ารัก
ป้าแตงมันก็ยังเหมือนปอบกินเลือดอยู่ดี
อันนี้เหมือนเจ็บปูเลย
เออ
<laughs> เจ็บปู
เออเจ๊ปูจริง
อันนี้ว่าเจ็บปูไร
Poo. Jeff same.
เนี่ยบอกเลยว่าลายวาดแบบนี้ไม่ใช่คนวาดรูปไม่เป็น
ใช่
Short hair short hair
คนวาดรูปแบบนี้ไม่ชอบชอบพูดว่าทำนู่นทำนี่ไม่เป็นเล่นเป็นนู่นไม่เป็นไม่เป็น
ใช่
พี่ซันซูมนี่อีกทีผมบอกให้ว่าป้าแตงนะฮะแก้มาก็ยังเหมือนผีดิบกินอะไรเลือดเต็มปากอยู่เลยไม่แต่ถ้าใกล้ๆใกล้ๆน่าจะน่ารักอยู่
น่ารักแบบได้อยู่
อ่าไปไปพาดตรงตรง
ได้แบบนักค่ะ
มีมีเลือดออกปาก
เออแต่จริงๆผมผมผมอะไรน่ารักนะเออแต่ป้าแตงหน้าตาน่ากลัวกว่าเยอะตอนเนี้ย
ตรงไหน น่ารักออก
มาสมมุติว่า
เออ
นั่นนี่ก็อยากวาด
อะไร หมี น่ารักวาดง่าย
วาดอ้าวอ้าววาดวาดไอหมี
เออ ไอหมาหมา
อ่าป้าแตงวาดหมาไอหมี
วาดหมา วาดไอหมีกัน
ป้าแตงจำหน้าไม่ได้ป่ะวาดไอหมีให้ดูดิ
มาเรามาวาดไอหมีกัน
ยูยูวาดไอหมีดิไอหมี
มากามิน
Me.
หมีมาสามคนใคร
หมี
เหมือนสุดมา
Okay, okay, me.
เอออ่ะ
แน็กพี่เขากลับแล้วนะ
มา
ได้พี่ขอบคุณมากเลยครับเจอกันครับพี่ขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาแป๊บพี่ยังไม่กลับอีกเหรอ <laughs> พี่ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณค่ะพ่อ
โชคดี ตีสามนะพี่ผมไม่ได้พูดเล่นเจอ
พ่อจ๋า
ขอบคุณค่ะ
กันพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องไว้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดประมูลรูปเลยเดี๋ยวไว้วันไหน แถมมาในสินค้าแล้วกันใครเก็บรูปกันดีๆด้วยนะเผื่อแถมมาในสินคงสินค้ารูปที่กามินยูอย่าลืมว่าลายลายเซ็นยูทุกๆอันด้วย
มา
그리고 사인
มา
모든 장에 도 사인 해달라
ทรายทุกๆที่เป็นของยูเผื่อเก็บไว้
จะวาดหมีกันนะคะ
고 나중 에 혹시 모 르니까
อย่าไปดูแบบดิไม่เก่งเลยคุณอะ
ขอ
분들한 테
ขอหันไปดูหน้ามันก่อน
เม
สวยมากค่ะ
หมี
เมมาได้มา
แบบ
มา
แบบเข้ามาเนี่ยลูก
อ่ะดู
모델
แบบมา
โมเดลอ่ะ
เออ
อืมมา
อ่ะ เรามาวาดหมีกัน
สีอะไรอันนี้ควรวาดสีอะไรถึงคนจะดูออกปะแตง
สีน้ำเงิน อ่ะ เอาไป
ให้หมีปากเหม็นมาก
เอานี่ไป
ไม่เอาไม่เอาใช้หัวเล็กๆนี่แหละ
อ่าเอ
หมีอ่ะ
หมี เออ แบบ เอาทำหูเหมือนอาจารย์โยดาเลย
หมีเออ <laughs> เกิดมาเพิ่งเคยวาดหมา คือเกิดมาไม่เคยวาดรูป แล้ววันนี้ต้องวาดหมา
แต่ที่จริงอ่ะตอนเด็กๆแน็กวาดรูปตลอดเลยนะแล้ววาดมีเรื่องราวด้วยนะ
มันไงเป็นเรื่องทุกเรื่องอ่ะ
เป็นเรื่องราวแบบอลังการอ่ะ เป็นเรื่องแบบอเวนเจอร์อ่ะ
อืม <laughs> อันนี้แกล้งวาดไม่เป็น <laughs> ยากว่ะแป๊บนึงนะ
อ่ะให้หมีอยู่นิ่ง
가민, 가민, 미, 미 그런.
หมีจะต้องภูมิใจ
แข็ง พี่ซัน พี่ซันกลายเป็นว่ารูปพ่อผม
아버님 같다고 했어요.
ป้าแตง
พ่อ พ่อจะต้องภูมิใจ
พี่ซันกูขำอ่ะ พี่ซัน
พ่อ พ่อ
가민 진짜 그림 진짜 못 그려요.
พี่ซัน
กามินบอกว่ากามินวาดไม่เป็น
เหมือนมาก
ภาพที่กามินว่าคือ
จริงๆนะคะ
ไอหมี
แน็กหรือหมี
หมีแต่ว่าเหมือน
หมี
Again, again.
พ่อผม
ทุกคน 잠깐만. ทุกคน
เหมือนแม่ป้าแตง
이 거 가지고 싶은 사람 있어 요?
พ่อ พ่อดูอยู่หรือเปล่า
มีใครอยากได้ใบนี้ไหมคะ มีใครอยากได้
พ่อผมอยากได้
찰리 아버님이 갖고 싶
ถ้าแม่ดูอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน
เฮ้ย
ไม่ว่าพ่อเป็นใคร
อ่า
เราจะวาดแบบตั้งใจกันไปทำไม
โมเดลกูหายไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าของน้องวาดออกมาแล้วมันได้ขนาดนี้นะ
나 다시 미 다시 그릴래. 잠깐만.
น้องกามินไม่ต้องไปเรียนศิลปะแล้วแหละ จริงๆนะ
คือมีศิลปะอยู่ในตัว
ใช่
잠깐만 그 좀
วาดหมีเป็น
삐
เขา
พ่อ
땡 언 니
วาด
ผมได้
땡 언니가 그림 잘 그리니까 좀 따 라서 그려 야겠어요.
เขาวาดแบบ
เขาว่าแบบมีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์มาก
กามินบอกว่าเดี๋ยวกามินจะวะก๊อปปี้ของป้าแตงนะคะ
อืม
뭐
ผมไปต่อไม่ได้พอไอหมีมันเดินไปอ่ะผมกำลังจะวาด
หมีกลับมา
มีหน้า
หมีได้แล้วดูดิเลยได้แค่ตาพี่ซันซูมสุดๆไอ้กล้องนี้มันซูมได้แค่นี้เหรอพี่
ก่อน เราจะวาด
ไหนโฟกัสสุดๆดิพี่เออ
น้องกามิน
เนี่ยผมกำลังจะวาดหน้าไอหมีอ่ะได้แค่นี้จริงๆอ่ะไอหมีมันลุกไปก่อนอ่ะดูดิผมวาดต่อไม่ได้แล้วผมไม่มีฝีมือต่อเกือบได้แล้วเฮ้ยผมวาดไม่ได้จริงผมยังไม่รู้เลยว่าหมามันวาดยังไงเนี่ย
หมา คือเวลาแตงสอนวาดอะแตงจะบอกเด็กๆว่าให้มองทุกอย่างอะเป็นรูปเลขาคณิต เช่นหมีหัวเป็นวงกลมก็วาดวงกลมก่อน ถ้าหมีหัวเป็นสามเหลี่ยมก็วาดเป็นสามเหลี่ยม
มันเป็นยังไงวะ
เหมือนวาดหมีอย่างเงี้ยก็อ่ะหมีหัวเขาเป็นวงกลมอ่ะก็วาดวงกลม
ผมวาดไม่ได้จริงเหรอผมไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมกามินวาดหมาเป็นหน้าคนตลอดเลยผมไม่เข้าใจอ่ะ
사람 얼굴 처럼 다 비슷 하 게
อันนี้เหมือนแน็กเลยอ่ะ อันนี้เหมือนแน็กเลยหน้าโหดๆเออ
미, 미, 미 찡찡 사람 얼굴 같아 요.
จริงๆหมีหน้าเหมือนคนนะคะ
เออหมีเขาแบบมีฟันล่าง
นิสัยนิสัยมันเหมือนคน ผมวาดไม่ได้จริงๆผมยอมแพ้ผมวาดรูปหมีไม่ได้ ไม่ได้อะ
ลองเอาให้เสร็จ เวลาทำอะไรทำให้เสร็จเร็ว
เฮ้ยวาดไม่ได้พี่
이건 돼지예요?
ผมวาด
잠깐만. 이게 돼지예요?
ไม่ผมผมวาดฟันล่างมันปุ๊บไม่ผมไปวาดฟันล่างมันไงอยากวาดฟันล่างมันปุ๊บไม่ได้เลย
아니 หมูเหรอคะ กัน
อืม
เฮ้ยผมวาดไม่เป็นจริงๆว่ะ
อันนี้จะ
흰색 입을
찰리 왜 이렇 게 소심 해?
ตั้งใจวาดนะแน็ก
น้องแน็กมีคนซื้อตะกร้าใหญ่สุดอ่ะสิบเอ็ดคนเลย
โอ
จริง้ว่าค่ะ
ย
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับตะกร้าใหญ่สุด
เลยนะคะ
ะ
제일 비 싼 세트가
เท่าไหร่อ่ะ
สิบได้สองแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคิชวสนา
ได้
พันกว่าบาทอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
ได้ร่มด้วยใช่ไหมคะ
คือผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคือถ้าคุณไม่ใช้คุณไปแจกคนได้ไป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 ฝากเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่ผมบอกให้เลยว่าว่าโอเคใช้ได้จริงๆและและดีจริงๆนะผมบอกบอกเลยตัวเนี้ย
เออ จริง
ถ้าสมมติว่ากลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยซื้อไปฝากแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ย
อืม
ข้างๆบ้านอย่างเงี้ย
น่านี่ดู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 การมินเพราะว่าผมเนี่ยบอกเลยลายเส้นเป็นลายเส้นที่จริงๆอ่ะคือ
นี่เลย
จริงกามินเส้นเขามีเอกลักษณ์อะ
คือ คือ คือบอกเลยว่า
บอกเลยว่าอะไรคะ แน็กสู้เขาอย่าไปยอม
นี่นี่นี่
เฮ้ย เราต้องออกไปปะวะ
มาแตงมายืนดูที่รูปกามินนี่ผมมองว่าแบบไม่มองได้ขนาดนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ นี่คือผมไม่ได้มองอ่ะ
가 민입이 라고 해.
เหมือนเลย
ไม่ผมไม่ได้มองนะการวาดเมื่อกี้ผมไม่ได้มองเลยนะ
아까 그리면서
อืม
그리는 거를 안
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ได้มองอะไรคะไม่ได้มองกระดาษหรือว่าไม่ได้มองหน้าเขา
ไม่ได้มองกระดาษเลยเจ๊อ้าวผมไม่ได้มองกระดาษจริง
บนเขาเราเขิน
เรามองแต่หน้าเขาใช่ไหมคะ
ๆเฮ้ยผมว่ามาอย่างนี้ได้ไงผมไม่ได้มองกระดาษอ้าวผมผม
เออ นั่นนะ
ผมลืมวาดปากผมว่าแล้ว
เออ
เอ้ยเผื่อมองไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเผื่อมองไม่ได้ไม่ได้
น
อ่ะผมผมี่วาดผมวาดผม เฮ้ย เฮ้ยผมวาดเสื้อแบบไม่มองได้อะป้าแตงไปโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยผมไม่ได้มองเลยไปโชว์ใกล้ไปโชว์ใกล้ไปโชว์ใกล้
เป็นไงทุกคน
เสื้อเสื้อดูแค่กระดุมมันพอนะ
ดูแค่กระดุมนะ มีปกเสื้อ
คนไหนกันดู
เฮ้ย เหมือนได้อยู่
อ้าวผมวาดเสื้อได้อยู่อันนี้ถ้ามองอ่ะผมว่าผมวาดดีกว่านี้แต่ว่าคือผมไม่ได้มอง
ได้แบบได้อยู่เฮ้ยกามินวาดรูปสวยมากอ่ะ
ใช่ผมบอกให้เลยว่ากามินทำเป็นผู้ว่าวาดรูปไม่เป็นสุดท้ายเนี่ย
เออที่จริงกามินแบบ
เราได้เห็นศักยภาพจริงๆนะนี่ขนาดวันแรกนะพี่ซันดูเห็นปะ
เหมือน เหมือนกามินทำอะไรก็ได้อะค่ะทุกคน
แล้วถ้าพี่ซันซูมรูปเลยแล้วถ้าถ้าวันที่เขาตั้งใจวาดจริงๆนะผมว่าดีกว่านี้หลายเท่ามากนี่มันคือลายเส้นที่คนวาดรูปเป็นระดับหนึ่งนะ
เออ ใช่
เออ
อันนี้คือเก่งมาก
อ่ะป้าแตงบอกดิคุณครูศิลปะคุณบอกไปดิ
เหมือนเลย
อ่ะ
คือน้องกามินจับ character เก่งอะ
อ่ะเอาไป
ไม่เชื่อดูหมีดิ
อ่ะ
หมีอยู่ไหนนะ
เนี่ยนี่ไงพ่อผมเนี่ย
ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่ง
잠깐만 찰 리 잠 깐 만.
อ่ะเอาไปเปรียบเทียบกันผมว่าการมินว่าเอาไปอายุยูเนี่ยยูยูเนี่ยอ่ะเปรียบเทียบกันอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะดูผมวาด
หมีน่ารักอ่ะ
ผมวาด
찰
อืม
ผมวาดกามิน
리 니 찰리 니
กามินเก่งมากปะ
มาก
แล้วผมวาดเหมือนอะไรวะเนี่ยแต่ผมวาดเป็นคนอยู่นะ
니 미 미 same.
น่ารักนะ
아니 찰리가 그려준 저 찰리가 그려준 전데 잠깐만요.
อันนี้เป็นภาพที่พี่แน็กวาดกามิน
이거 잠깐만. 이거 맞아요? 이건 뭘까요? 이거 뭐예요? 팔?
อันอันข้างๆคืออะไรนะคะ
이거 뭐예요? 투 콘.
แขนเหรอ
แขนแขนผมวาดไปแต่ว่าเขาบอกว่านี่ผมไม่ได้มองกระดาษเลย
아 왜 팔?
그리 고 종이를 안 봤대요.
아,
그릴 때.
ไม่ได้มองกระดาษเลย
아,팔 여기 이거 팔.
ไม่ได้มองกระดาษเลย
오, เก่งมาก
เออเก่งดิโหมีไฟด้วยหาไฟไฟอยู่ไหนวะไม่รู้
แต่งว่าน่ารัก
와,
น่ารักไหม
오, 나라. 내 까 민, 미.
นี่คือหมีนะ องครักษ์พิทักษ์กามิน
나랑 나 랑 나랑. อันนี้จริงๆ 찰리 same.
นะมันน้องกามินนั่นนะไงวันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวหมีหมีใส่ชุด
อ้าวทำไมอ่ะพี่ซันเติมเติมรูปเติมรูป
อ่ะเซ็นชื่อค่ะ
เติมรูปก่อน
เป็นไงล่ะหมีกายล่างเอ้ยไม่หมีมันใส่เสื้อคุ้นๆนะ
อืมอืมอืม
อ่ะ เดี๋ยวหมีตัวแรกหายไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนๆคะระหว่างที่รอชมเขาวาดรูป
ค่ะ
ตะกร้าหนึ่งกล่องอะค่ะเพื่อนๆสามารถกดไปทดลองใช้ได้นะคะสองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่
สองร้อยหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบา ทซื้อเยอะๆนะคะทุกีคนจ่ายตังค์ด้วยนะค
ส่งฟร
อันนี้พี่ปูไม่โกหกจริงๆเพราะว่าน้องแน็กอะเขา
ะ
อืม
ลองแบบคือคือลูกค้ามาทิ้งไว้ให้น้องแน็กตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองทำตัวนี้เขาก็เลยมาทิ้งไว้ให้น้องแน็กทดลองใช้แล้วเขาก็หายไปเลย
Same.
พี่แซม
ปีหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
แปลว่าเขาอะไปพัฒนาสูตรมาหนึ่งปี
อ่าใช่เขามากับ
แล้วเขาก็ติดต่อกลับมาจริงๆบอกว่า
มากับแพ็กเกจใหม่
พี่ปูอยากให้น้องแน็กแบบมาขายให้พี่ปูก็บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าน้องแน็กอะเคยเคยลองใช้แล้วจริงๆ
พี่ซัน
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เองทำไหน
Handsome.
ยอดจากหมีเป็นพี่แซมสุดยอดไปล่ะ
ยังไงล่ะ เดี๋ยว
พี่แซมไปไหนอ่ะพี่แซมกลับบ้านแล้วเหรอ
อ๋อเออ
อ๋อเราไม่รบกวนเวลาตัดงานของเขา อยากโกนหัวป่ะเจ๊ปู
ใจเย็นเออทรงที่แน็กชอบตอนเด็กๆคือ
안 유 유성 매 직
skinhead นะ
skinhead นะผมตัด skinhead ตลอด
เนาะ
ก่อนไปเล่นแฟนฉันนะคะแน็กตัดทรง skinhead ตลอดแตงพาเดินไปแถวปากซอยบ้านเขายังต้องเอาร้านตัดผมสมัยก่อนเขาจะเป็นร้าน barber ผู้ชายอะและถ้าเด็กผู้ชายไปตัดเขาจะเอาแท่นไม้อะตั้งแล้วก็จับนั่งยิวไปนั่งแล้วแบบเอา
อืม
skinhead ครับ
เขาบอกว่ารูปที่ป้าแตงวาดเนี่ยเอาไปสกรีนเสื้อขายผมว่าเดี๋ยวเราทำเสื้อขายดีกว่าเผื่อมีคนอยากได้ทำเป็นทำเป็นเซตเป็นเซตอะไรเงี้ย
ฮะ อ๋อเออ เออน่ารักไหม
อืม
ให้ป้าแตงเป็นคน
น่ารักนะ
เราลงทุนเราลงทุนแล้วตัวสี่ห้าสิบบาทแล้วขายสักสองพันเนี่ยเอากำไรแค่นั้นพอหยอกหยอก
วาดให้ออกแบบให้เนาะ
ขายตัวเดียว
หยอก
เอาแค่กำไรน้อยๆพอ
รวยเลย
เออเอาเอาคืออยากทำน่ารักน่ารักที่แบบว่าเป็นฝีมือของ
เออ เออ
พวกพวกเรากันเองจริงเผื่อการมินทำ
ไม่ที่จริงอะ เอาตัวเนี้ยไปสกรีนนะ
จริง
ไอ้ผมบอกเลยนี่ที่ผมว่าเติมนี่เอาไปสกรีนเนี่ยคือเดี๋ยวผมตั้งใจว่าแต่งอีกหน่อย
อันเนี้ย
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวพี่เก็บ
เนี่ยคือกวน
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
รูปทั้งหมดนี้ไว้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเก็บรูปพวกนี้ไปสกรีนเสื้ออ้าวผมดูไปดูมาแม่งเหมือนหน้าผมว่ะ
เออดูผมดิ เหมือนพี่แซมอะไรเหมือน
เหมือนพี่แซมผมบอกให้เหมือนพี่แซม
<laughs> อันไหนเทียบ อย่าเพิ่งลองลองเทียบลองก่อนเป็นไง
เออ
เหมือนใคร
เหมือนมี
เหมือนใครให้พิมพ์ชื่อมา
เหมือนผมนั่นแหละ
เหมือนหมี
เออ
หมีต้องภูมิใจไอ้มันมีไฟด้วย
คนบอกอย่าท้านะเท่าไหร่ก็กด <laughs> เดี๋ยวก็ทำจริงเราทำตัวสี่สิบบาทแล้วเราเอากำไร
เออ
สองพัน แบบหน้าด้านๆเลยเจ๊
เดี๋ยวนะ
เออ
ผมทำมาขายเท่านี้เรากำไรเท่านี้
ไม่เราบอกด้วยนะว่าเราจะกำไรเท่าไหร่เขาจะได้รู้ด้วย
เออ ไม่แต่ว่าผมผมว่าที่น่าทำจริงๆนะคือพวกเสื้อกางเกงใส่สบายๆแต่ของผ้าต้องดีจริงๆป้าแตงคุณไปทำการบ้านเรื่องผ้าดีจริงๆได้ปะ
อะไรคะ ผ้าดีจริงๆมันก็คือ
ผ้าแพง
เออก็คือผ้าไอ้นั่นแหละ cotton ร้อยอ่ะอืมเราต้อง
อืม
เดี๋ยวราคามันก็สูงไงเพื่อนๆมันก็จะมาซื้อของราคาสูง
ใช้ cotton ดีๆ ใช่ค่ะ เราทำสอง rate ไหมคะ
อืม
เอาแบบแบบไหนเลทหนึ่งคือใส่ใส่ปุ๊บขาดตูดโผล่
เออ ใส่แบบซักทีเดียวขาดอะไรอย่างเงี้ย
แบบ แบบบางแสงนี่จ้าทะลุหมดเลย
เออใส่พังเร็วจะได้ซื้อบ่อย
เออ
ก็ดีนะอันนี้อืม
ๆเออหรือจะเอาใส่ทนทนแล้วแบบแพงขึ้นมานิดนึงเอาไงดีคะ
ใส่ทนทนดีกว่าแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนจนไม่มีคนซื้ออะ
เออ
<laughs> ไม่มีคนซื้อนิดเดียวอยู่แล้วเจ๊
เพราะว่าเพราะว่าใส่ทนทานมากคนก็เลยซื้อเรารอบเดียว
เออ
เราขายได้แค่
เออ
งั้นเรา
รอบเดียวเราก็เจ๊งเลย
งั้นเราทำแบบซักทีเดียวหลุดลุ่ยกระจุยกระจาย
ไม่เราก็ อืมจริงๆนะเราก็ให้เสื้อเราแม่งบางเหมือนทิชชู่อะซักทีคือคุณต้องซื้อใหม่
เออ
เออ
เออไม่หรอกเดี๋ยวเราก็ทำดีๆทำผ้าดีๆคือแบบว่าทำผ้าดีๆทำบ็อกเซอร์ทำอะไรเขาวาดอะไรอะจริงจังมากเลย
เพื่อนๆคะในตะกร้ามีแบบสองหลอดด้วยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวไปสกรีนเป็นไอ้นี่ให้หมดเจ๊ผมเชื่อป่ะตัวที่ขายดีสุดตัวนี้พี่ซันซื้อให้หน่อย่
ใช
นี่
ไม่ใช่ตังอยากใส่ตัวนี้
เดี๋ยวพี่ปู ไม่เดี๋ยวพี่ปูเก็บไว้
ถ้ามีตัวนี้ตังจะใส่
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเท่ไอ้ตัวนี้เท่
อ่ะแล้วก็อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักมือ
อ่า
เออ
นี่ไม่ใช่ได้นั้นได้นะ
มืออ่า
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเราไปทำขายเฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำจริงนะแต่ว่าป้าแตงต้องไปคุมเดี๋ยวให้ตูนตูนอ่ะมาคุมเรื่องเรื่องหาเนื้อผ้าพี่สาวผมคนนึงชื่อตูนที่เป็นแม่อาเธอร์
เออ ใช่ ตุนตุนกาเมน
อันนั้นคือคุมคือไปหาผ้าดีแน่นอนแล้วการตรงการตัดอะไรมาแต่เราจะไม่ให้มันทำเองนะเพราะช้าเพราะว่าคือถ้ามันนั่งทำเองมันตัดเองทุกตัวนะไม่ได้นะ
อ๋อ น่าจะประมาณปีหนึ่งเสร็จอะถ้าตุนทำอะ
ปีนึงก็ไม่เสร็จคือไม่ใช่คนลืมกระแสเราอยู่แล้ว <laughs> บางคนก็คือ <laughs> ไม่ได้แล้วคือว่าเดี๋ยวต้องต้อง ทำ
handmade handmade ตัดเองทุกตัว
handmade เออ
ของตูนจะเป็นแนวร้านลับ
อืมอ่ะมีคนบอกทำเลยรอรอรอ
เพื่อนๆคะ สองสองหลอดค่ะจะเป็นราคาหลอดละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะราคาจะถูกลงกว่าหนึ่งหลอดนะคะถ้าเพื่อนๆแบบไหนๆก็ซื้อฝากคุณพ่อแล้วก็ซื้อฝากคุณแม่ด้วยอ่ะก็ซื้อสองหลอดไปเลย
ได้ รูปกามินเลยเซ็นด้วยเนี่ยป้าแตงเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้หมดนะพี่ปูนี้
เออ
ใช่
เก็บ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 
นะให้ให้ร้านเขาไปดาบให้
อันนี้เป็น limited นะผมบอกให้เลยตัวนี้คนจะซื้อเยอะ limited edition เนี่ยแหละ
เนี่ยแหละปิกัสโซ
หรือว่ามันมีตะกร้า
อ่าไหนมาดูอันเก่าก่อนหน่อยเก่าๆหน่อยที่ป้าแตงวาดไว้อันนี้ก็น่ารัก
จริงเหรอ
อันไหนคะ
ไหนมาดูหน่อย
ยังเก็บไว้เหรอคะ
ว้าว
ขอดูหน่อย
น่ารัก
ว้าว
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ไม่ตั้งใจวาดนะ
ชอบชอบ
อ่ะไอไออันนี้ก็อันนี้ก็น่ารัก
ตั้งใจวาดน้องกามินคนเดียวนะคะ
เออ
น่ารักไหม
อืม แต่ลายลายนี้ลายนี้เดี๋ยวไปทำ
อันเนี้ย
เท่
ซี เอฟค่ะ
ไม่แต่จริงๆพอพี่ปูเข้ามาสัมผัสกับบ้านนี้อ่ะ
ค่ะ
เขา
งงดิ
มีความสามารถกันคนละอย่างเลยนะ
งงดิ
ทุกคนสีแดงนะคะ
นะคะ
แอนนี่คือ